ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาตัวจริงยิงแอดสายเทาคอร์ส Google Ad นะคะ จะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Google Ad เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ยิงโฆษณายากมากๆเหมือนกันอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ข้อห้ามเยอะมากนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบโฆษณากันเป็นรายอาทิตย์เลยค่ะ บางคนอาจจะมีประสบการณ์นะคะที่ว่าวันนี้ยิงได้นะคะ แต่ว่าพอผ่านไปสักแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยค่ะ โฆษณาที่ยิงไปไม่กี่วันนะคะ ก็โดนหยุดไปหรือว่าโดนแบนไปนะคะ เราก็เลยจะต้องมีเทคนิคในการเลี้ยง บัญชีของเรานะคะ เลี้ยงโฆษณาของเราอะค่ะ ต้องใช้เทคนิคเยอะมากค่ะ ที่จะทำยังไงนะคะ ให้โฆษณาของเรารันได้ยาวๆนะคะ ยิงแล้วผ่าน ยิงแล้วได้ผลลัพธ์กลับมานะคะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนการยิงแอดกันเลยค่ะ 1นะคะ ก็คือซิมเติมเงินนะคะ พร้อมใช้นะคะ เพราะว่าซิมเนี้ยนะคะ เราจะเอาไว้ต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็เวลาที่เราซื้อซิมเนี้ย ก็ให้เลือกแพ็กเกจที่ใช้สำหรับอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเติมเงินเพื่อโทรออกได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสมัครไปแล้วนะคะ บัญชีเรามาโดนแบน หรือว่าเบอร์ที่เราผูกไว้เวลาสมัครโดนแบนนะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเบอร์ได้โดยง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบเติมเงิน ต่อมาที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือมือถือที่ เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นมือถือเราเองก็ได้ค่ะ เพื่อเอาไว้เปิด Hotspot ค่ะ หรือว่าใครที่สะดวกที่จะซื้อ Pocket Wi-Fi ก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีวางขายตามร้าน AIS นะคะ หรือว่า True Shop ต่างๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราโดนตรวจ IP นะคะ สัญญาณเน็ตของเราเนี่ย บางทีก็จะมีผลที่ทำให้ โฆษณาเรานะคะ ถูกแบนได้ ดังนั้นนะคะ เราจะใช้ทั้ง VPN แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ไม่ได้มาจากสัญญาณ Wi-Fi โดยตรงนะคะ แล้วก็ข้อนี้ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ คือโน้ตบุ๊กของใครนะคะ ที่เคยใช้ยิงแอด Google Ad เนี่ยค่ะมาก่อน แล้วก็ โดนแบนนะคะ เราก็จะไม่แนะนำเลยค่ะ ที่จะให้เอามาใช้อีกนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่คุณเคยเอาไปยิงอ่ะ แสดงว่าคุณอาจจะใช้ไม่ถูกวิธี ถ้าเอากลับมาใช้อีกนะคะ มีสิทธิ์ที่จะโดนแบนได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็นะคะ โน้ตบุ๊กนะคะ ที่เราจะเอาไว้ยิง Google Ad นะคะ จะไม่ให้ต่อ Wi-Fi ที่อื่นอีกเด็ดขาดนะคะ ไม่ให้ต่อ Wi-Fi ที่อื่นอีกเด็ดขาดนะคะ เราต้องใช้ผ่านตัว Hotspot ที่กระจายสัญญาณของเรา หรือว่าสำหรับใช้กับมือถือที่เราเอาไว้ต่อเป็นประจำนะคะ ต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือบัตรเดบิตนะคะ ที่เอาไว้ตัด เงินค่าโฆษณานะคะ เป็น internet banking นะคะ เราก็จะแนะนำให้ใช้ Kweb Shopping ค่ะ เพราะว่าสมัครง่ายใช้เวลาสมัครแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเราโดนแบนขึ้นมาจริงๆนะคะ เราก็ไปอายัดบัตรตัวนี้ หมายถึงว่าเราไปอายัดเลข Kweb Shopping เลขนี้ค่ะ แล้วก็ไปขอ Kweb Shopping ใหม่ได้อีกนะคะ ซึ่งตอนนี้ในบรรดาของธนาคารที่มีอยู่นะคะ KBank ก็จะถือว่า สะดวกที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มยิง Google Ads นะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดาวน์โหลด VirtualBox ไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นเวอร์ชัน 6.1 62 นะคะ เราก็ให้ดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในเครื่องที่เราจะยิงโฆษณาไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Windows ค่ะ ซึ่ง สิ่งที่เสถียรที่สุดแล้วก็ทำให้ ad อยู่นานที่สุดตอนนี้ก็คือจะเป็น Windows 7 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ทีมงานนะคะ ส่งลิงก์ดาวน์โหลดพวกนี้ไปให้สำหรับท่านที่ซื้อคอร์สของเราไว้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการดาวน์โหลด ต่อมาที่ต้องมีก็คือ VPN นะคะ ไว้สมัครเมลนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลงลึกในคอร์สอีกทีนึงค่ะ แล้วก็จะเป็น wix.com ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าที่จะได้เรียนรู้วิธีการทำเว็บหลอกแล้วนะคะ ด้วย wix.com นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันในบทเรียนเลยค่ะ